สวัสดีครับ มาเจอกันกับผมอีกแล้วครับ บ่าวสงกรานต์อีสานสะออน วันนี้บ่าวสงกรานต์อีสานสะออนพาพ่อแม่พี่น้องมาชม การทำนาปรังครับผม ข้าวนาปรัง แหล่งน้ำที่เพิ่นใช้ครับ จากแหล่งน้ำใต้ดินทั้งนั้นเลยครับ ไปดูกันครับ ความสวยงามของข้าว ข้าวยามแล้งครับพี่น้อง หลังฤดูกาลเก็บเกี่ยวเสร็จ เพิ่นกะหว่านข้าวเลยเนาะครับ สูบน้ำใส่ หว่านใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับ ข้าวกำลังขึ้นงามเลยครับ มาดูระบบน้ำเพิ่นครับ นี่ครับผม เพิ่นใส่เครื่องรถไถเนาะครับ ดึงขึ้นมา ดึงน้ำบาดาลขึ้นมา ที่เพิ่นเจาะไว้ มาดูทางนี้กัน นี่ครับ เครื่องรถไถติดปั๊มครับผม ปั๊มดูดน้ำตัวนี้ ป้ายติดราคา 3,500 บาท โอเคนะครับ เป็นแนวคิดที่ดี ไปดูข้าวกันครับ ข้าวนาปรังก็เป็นของน้าเนาะ ส่วนทางนี้ครับ เป็นของผมครับ ผมก็ทำการเกษตรคือกัน แต่ว่าปลูกถั่วดินครับ ถั่วลิสง กำลังขึ้นครับ กำลังขึ้นงามครับ เพิ่งสูบน้ำใส่ได้ 2 วัน เดี๋ยวจะพามาอัปเดตอีกทีนึงครับ ไปดูนาปรังกันต่อครับผม ทีนี้ไปดูน้ำครับผม ว่าน้ำเพิ่นจะไหลดีบ่ แต่ก่อนเพิ่นใช้ระบบ ใช้เครื่องสูบน้ำเนาะครับ ใช้เครื่องสูบน้ำ ที่นี่ก็เปลืองน้ำมันครับ ก็เปลี่ยนมาใช้แบบเป็นเครื่องรถไถ นี่ครับ น้ำเพิ่นก็ถือว่าน้ำไหลดีเนาะครับ เฮาบ่มีแหล่งน้ำจากห้วยหนองคลองบึง เฮาก็สามารถใช้น้ำจากใต้ดิน สูบขึ้นมาแบบนี้ได้ บางท่านอาจจะมีห้วยหนองคลองบึง สามารถทำนาได้ตลอดปี แต่ว่าแถวบ้านผมบ่มีครับ นี่ต้องใช้แหล่งน้ำจากใต้ดินแบบนี้แหละครับ ขึ้นมา ถามว่าใช้แหล่งน้ำใต้ดิน ใช้เฮ็ดหยังครับ มันเปลือง บ่แม่นเด้ครับ ครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ข้าวกระสอบหนึ่ง บางครอบครัวสามารถกินได้เป็นเดือน แต่บางครอบครัวกินได้บ่นานก็หมดครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าเฮ็ดหยังข้าวนาปรังคือบ่ถ้าเฮ็ดข้าวนาปี นี่แหละครับ การดำรงชีวิตบ่คือกัน ก็ต้องเฮ็ดไว้เพื่ออยู่เพื่อกินเนาะครับเนาะ เอา คลิปนี้บ่าวสงกรานต์อีสานสะออน ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะครับเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งครับ จะได้รับการแจ้งเตือนคลิปต่อๆ ไป คลิปนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ